ครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านทุกท่านนะครับอ่ะวันนี้ผมมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปเนื้อผงของหลวงปู่บุญนะ ที่ผมบอกว่าผมตามอยู่องค์เนี้ย ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ พูดเหมือนเซียนใหญ่ๆเลย <laughs> ซึ่งจริงๆผมก็ดูงูปลาปลาเนาะ อ่ะผมจะให้ท่านดูนะ อันเนี้ยผมองค์เนี้ยผมชอบ ผมชอบ ถามว่าทำไมทำไมผมถึงชอบ ผมชอบผ้าทิพย์ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมมันคือมันคือเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนที่เขาชอบพูดนะลายเซ็นช่าง ช่างคนหนึ่งก็จะมีงานศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะ เนี่ย เห็นไหม ผมไม่ได้บอกว่าองค์เนี้ยแท้นะแต่ผมชอบ แต่ผมชอบมาลองดูเนื้อกันนะครับ ถ้าลองมองความเก่านะ องค์เนี้ยผมมองว่า น่าจะมีการสัมผัสเนื้อเนี่ยบ่อยเพราะด้านหน้านะผิวจะออกมันเลย เห็นไหมท่านเห็นหน้าเห็นตาเห็นจมูกเห็นปากไหม ท่านดูรอยปิ้นนะเนื้อหลังไว้นะ เห็นไหม ท่านเห็นความคมชัดไหมท่านเห็นความเก่าไหม ท่านเห็นคราบดินไหม เนี่ย เม็ดกรวดเม็ดทรายไหมท่านแตกรอยแตกรอยอะไรมันทำเก่ากันยากคุณ เห็นไหม ท่านดูในเนื้อดิเนื้อดินเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ท่านเป็นเจ้าวาดเออใครคลิปก่อนเนี่ยผมพูดพศอาจจะผิดนะผมไปลองตามดูใหม่ละท่านเป็นถ้าท่านท่านรับตำแหน่งนะครับเป็นผู้ดูแลวัดกลางบางแก้วพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้านะ คราวที่แล้วผมบอกไปสองสี่สามเก้าผิดไปสิบปีเนี่ยแต่ก็เลขกลมๆนะ ให้อภัยกันนะครับ ท่านดูความเก่านะ เห็นไหมการเผา ผมไปลองเดินของวันนี้นะผมไปเดินดูพระที่ผมรับปากพี่ท่านนึงว่าผมจะไปหาให้นะให้ฟรีด้วยนะ ต้องขออภัยนะถ้าเกิดพี่ได้ดูคลิปนี้ของผมนะ ไม่อยู่แล้วอะผมหาไม่ได้แล้วอะสองร้อยบาทที่ผมบอกอะหาไม่ได้แล้วอะต้องกราบขออภัยนะพี่นะ อืม ถ้าถ้ามีบุญกันจริงๆก็เดี๋ยวถ้าผมเจอจริงๆเดี๋ยวผมผมจะหาให้นะ แต่ถ้าถ้าเป็นหลักร้อยหลักหลักหลักห้าร้อยหลักพันผมคงให้ไม่ได้อะ เนาะ ผมก็คงต้องเก็บไว้เองนะพี่นะไม่ว่ากันเห็นไหมท่านเห็นไหมหลังเนี่ย จะมีความแห้งความด้านของเนื้อของเนื้อของของผิวพรรณของเนื้อดินเนี่ยเยอะกว่าด้านหน้าเพราะการสัมผัสเนี่ยเวลาเขาจับพระเนี่ยเวลาเขาจับกันนะ พูดตรงๆผมก็เป็นนะเวลาผมจะแอบดูเนื้อเขาอะเวลาเวลาเขาเผลอเนี่ยผมจะนิ้วถูนะถู ถูดูความเก่าถูดูการแต่งผิว เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมหน้าจะมันเนี่ยเห็นไหม แต่หลังจะแห้ง เห็นไหมเนี่ยท่านดูนะแบบไม่ต้องลงกล้องนะท่านดูนะเห็นไหม ความเก่าในเนื้อไหมปิ้นมาปุ๊บเนี่ยได้อายุ เห็นไหมการจานเนี่ยถึงบอกว่าการจานเนี่ยมันบ่งบอกถึงศิลปะในการจานนะ ว่าเป็นลายมือของตัวเองจริงหรือเปล่า จานด้วยความมั่นใจจึ๊ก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 นี่จบเห็นไหมแล้วแล้วขึ้นสุด สุด เห็นไหมขึ้นสุด คือสุดแบบ จิ้มเข้าไปเลยอะ จิ้มเข้าไปอะจึ๊กคงไม่ต้องสุดขนาดนี้นะคุณ มันเลยพระ เห็นไหม ผมถึงบอกเห็นไหมเห็นไหม มีรอยกดแม่พิมพ์เห็นไหมเห็นรอยปิ้นไหม เห็นไหมรอยปิ้นรอยพับ เห็นไหม เห็นไหม องค์เนี้ยผมถึงบอกว่าผมชอบนะ เหมือนนางกวักของผมเห็นไหม พระยุคแรกๆของท่านอาจจะเป็นการตัดพิมพ์นะ ยุคแรกๆของท่านท่านยังใช้ตัดพิมพ์นะ เห็นไหม ท่านเห็นไหม เห็นไหมท่านเห็นรอยสามอันนี้ไหมผมมองว่าผมมองว่าน่าจะเป็นการสะกิดสะกิดออกของแม่พิมพ์นะเห็นไหม โดยใช้วัสดุอย่างใดอย่างหนึ่งผมไม่มั่นใจนะว่าอะไรนะ เพราะท่านเห็นเนื้อเนื้อปูดๆไหมสะกิดจิกออกมาพอจิกออกมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวกล้องมันไม่ซูม เนี่ยพอจิก แป๊บนึงครับ พอจิกออกมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเนื้อตรงนี้มันก็จะพับถูกไหมก็จะนูนก็จะนูนปกติเห็นไหม ท่านเห็นไหม ผมก็วิเคราะห์แบบนี้นะผมก็จะเช่านะ เห็นไหมมีรอยจิกเห็นไหมจิกจิกมุมเห็นไหมแล้วก็พับมันมา อ่าเนี่ยแต่จริงๆอ่ะพระท่านเห็นไหมยุคแรกๆอ่ะที่ผมบอกยุคแรกๆท่านใช้การตัด ตัด ตัดเห็นไหมตัดแล้วตัดตัดตรงนี้นะผู้ผิดตัดตรงนี้นะเห็นไหมแล้วพระก็จะเข้ารูป เห็นไหม เห็นไหมท่านเห็นรอยกดพิมพ์ไหม เห็นไหมท่านเห็นท่านเห็นรอยมือไหมรอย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 ลายนิ้วมือไหม นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม การสัมผัส บางองค์ของท่านเนี่ยจะเป็นลายผ้านะ พอท่านพอท่านกดพิมพ์ไปในลายผ้าแสดงว่าอะไรรู้ไหมแสดงว่าพระท่านน่ะกดจากหน้าไปหลัง กดจากหน้าไปหลัง อ่ะกดจากหน้าไปหลัง อ่ะกดไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหม จากแม่พิมพ์ที่มันกดเข้าไปปุ๊บเนี่ยกดเข้าไป ปุ๊บมันก็จะมีรอยปิ้นของแม่พิมพ์คือไม่ได้กดขาดนะกดเสร็จปุ๊บเนี่ย เหมือนการทำขนมถั่วเหลืองสมัยก่อนอ่ะพิมพ์เนี่ยเขาจะวางเอาไว้เอาถั่วเหลืองใส่ใส่ปุ๊บแล้วมีมีพิมพ์มีพิมพ์ตัวบนเนี่ยใส่เข้าไปในบล็อกนะใส่เข้าไปในบล็อกบล็อกพระเนี่ยปุ๊บเนี่ยเหมือนเหมือนขนมถั่วเหลืองอ่ะใส่เข้าไปในบล็อกถั่วเหลืองใส่เข้าไปในบล็อกก็เหมือนเอาดินใส่ไปในบล็อกเสร็จปุ๊บมีตัวแป้นหน้ากดกดจึ๊กแล้วแผ่นตรงเนี้ยก็จะติดไปกับเอ่อ ผมน่าจะเป็นผ้าจีวรนะผ้าจีวรที่วางไว้กดแล้วติดคราวนี้การดูดกันของเนื้อดินกับผ้าจีวรนะมันจะดูดกันพอดึงแม่พิมพ์ออกปุ๊บเนี่ยก็จะหลุดเห็นไหมความคมชัดก็ถึงอยู่ เห็นไหม เนี่ยแล้วถึงแล้วถึงถึงจะมีรอยรอยเนื้อเกินตรงนี้เห็นไหม รอยปิ้นเห็นไหม รอยปิ้นถูกไหมเพราะกดจากบนลงล่างถ้าเกิดกดจากหน้าไปหลังรอยปิ้นก็จะเหมือนเนี่ยเหมือนสมเด็จอ่ะ ท่านนี้ถ้าท่านเห็นสมเด็จวัดระฆังใช่ไหม อ่ะก็อย่างเงี้ยที่เขาที่เขาเล่นกันนะผมก็ไม่รู้หรอกผมไม่เล่นไม่เป็น <laughs> ผมเล่นไม่เป็น อืมผมเล่นไม่เป็น ครับอืม ก็แล้วแต่เห็นไหมท่านเห็นการบิดตัวไหม ท่านเห็นการบิดตัวของเนื้อดินไหมเห็นไหมการพับเห็นไหม อืม เพราะถ้าเกิดกดจากหลังมาหน้าเนี่ย เพราะถ้าเกิดกดจากหลังมาหน้าเนี่ยบล็อกเนี่ยบล็อกของบล็อกของแม่พิมพ์มันจะต้องตัดเนื้อดินตรงนี้ออกไปถูกไหมแล้วเนื้อดินจะต้องมาเกิดเกิด เกิดเกิดอยู่ด้านล่างของแม่พิมพ์อ่ะแต่อันเนี้ยเกิดอยู่ด้านบนของแม่พิมพ์ถ้าเกิดคุณเรียกว่ากดจากหลังนะตรงนี้คือด้านบนของแม่พิมพ์เนื้อเนื้อเกิดปิ้นตรงนี้ต้องมาปิ้นตรงนี้ถูกไหม ถูกไหมเพราะเพราะว่าบล็อกบนเนี่ยจะต้องบังคับแม่พิมพ์ให้พอดีกับเนื้อเนื้อให้ให้ ต้องบังคับให้เนื้อเอ่อถ้าต้องบังคับให้ เนื้อดินเนี่ยเต็ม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 หน้าของแม่พิมพ์ถูกไหมแต่อันเนี้ยผมถึงบอกว่า กดจากหน้าไปหลัง เห็นไหมกดจากหน้าไปหลังหน้าเนี่ยจะไม่มีจะไม่มีเนื้อปิ้นจะมาปิ้นหลังแทนเห็นไหมเนี่ยแล้วบิด บิดเพราะการเผาเห็นไหม บิดเพราะการเผาถ้าเป็นของปลอมอ่ะเขาจะใช้ไฟเป่านะ ของปลอมไว้ใช้ไฟเป่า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  เป่าให้ดูเก่า วันนี้ผมก็ไปเดินมาจะไปหาพระให้พี่เขากับเพื่อนผมหาไม่ได้จริงๆอ่ะผมขอโทษจริงๆนะ เพื่อนผมคงไม่ว่าหรอกเพราะว่ามันก็ผ่อนพระกับผมอยู่ อืมเมื่อก่อนอ่ะผมทำไมผมถึงมีความรู้รู้ไหม ผมไปเดินเนี่ยผมจะพูดให้เลยนะ ผมไม่ใช่เซียนนะผมดูพระไม่เก่งนะคุณเพื่อนๆผมดูพระไม่เก่งนะแต่ผมอาศัยว่า ผมมีมุมของผมอะเมื่อก่อนนี้นะผมไปเดินเนี่ยแล้วผมซื้อเซียนเนี่ยในราคาที่ถูกในราคาที่ถูกผมให้เพื่อนผมมาทำงานอยู่กองบินเอาไปขายผ่อนปีนึงพระห้าหมื่นผมไม่ผ่อนปีนึงคุณบอกเลยคุณจะผ่อนเดือนเท่าไหร่เอาที่คุณไหวผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินนะ ผมไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินนะผมถึงบอกว่าผมมีมุมของผมเนี่ยที่ไม่เหมือนเซียนที่ที่ว่าเขาเล่นกันอะแล้วคุณมาขายกันนะแพงๆเนี่ยถามว่าแล้วคุณก็ไม่รับพระแบบนี้คุณบอกคุณไม่รับในในระบบสากล ถ้าคุณลองรับมาดิพระที่คุณมีที่คุณบอกพระคุณมีนะโอ้โหเนี่ยหน้าแผงคุณนะกล่องเล็กๆเนี่ยล้านกว่าบาทผมตีมูลค่าให้เหลือแค่ไม่กี่แสนนะอ่ะจริงๆเห็นแล้วก็ตลกวงการสมัยนี้มีพี่บางคนก็บอกว่าเดี๋ยวนี้วงการพระเงียบนะไม่เงียบหรอกคุณขายกันแพงไง พอคุณขายกันแพงคุณลองนึกง่ายๆนะพระหนึ่งองค์คุณขายไปแล้วสมมตินะพระคุณซื้อมาเนี่ยคุณซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้คุณขายไปหมื่นหนึ่ง ถ้าเกิดคุณไปซื้อกลับมาเนี่ยคุณต้องซื้อแพงกว่าหมื่นถูกไหมหรือหรืออาจจะต่ำกว่าหมื่นนิดๆถ้าเจ้าของร้อนเงินคุณไปขายคุณก็ต้องบวกกำไรแล้วบวกกำไรบวกกำไรถามว่าปีนึงเนี่ยพระเนี่ยองค์นึงเนี่ยเขาจะมีราคากลางของเขาใช่ไหมเขาขายกันหมื่นหน้าพระสวยๆเนี่ยคุณจะขายต่ำกว่าหมื่นไหมคุณก็ต้องขายเบียดหมื่นหรือสูงกว่าหมื่นนิดหน่อยคนไปขายต่อจะขายยังไงในเมื่อราคามันเบียดถูกไหม อ่ะหน้าพระมาถึงไม่ขยับไม่ขยับปุ๊บทำยังไงอ่ะก็ต้องไปเดินทางตะเวนพระพวกเซียนพระที่ มีหน้ามีหน้าเสือใหญ่ๆนะแล้วก็หน้าพระดีๆอ่ะหน้าเขาดีๆอย่างเงี้ยเขาจะเดินตะเวนหา ออกตามจังหวัดโน้นจังหวัดนี้จังหวัดนั้นพอได้พระมาปุ๊บเนี่ย เขาได้พระถูกไงเขาก็จะมีมุมออกต่อที่ได้กำไรเยอะ ถูกไหม หลักการง่ายๆคุณหลักการง่ายๆผมเล่นวิธีเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยผมซื้อผ่อน ซื้อผ่อนขายผ่อน ซื้อผ่อนขายผ่อน ผมก็มีกำไร ผมก็อยู่ได้ แต่พอถึงจุดจุดหนึ่ง ผมเบื่อแล้วไง คือมันหาหน้าพระที่จะมีกำไรไม่ได้แล้วอะ คือพอขายไปปุ๊บเซียนก็มาทำอะคือบล็อกดีๆก็ไปตีเอาบล็อกบล็อกเป็นบล็อกหลังมั่งบล็อกไม่ถึงบ้างบล็อกอะไรบ้างเงี้ย อีลุยฉุยแฉกไปหมดมันก็เลยนะ เก็บดีกว่า พอละ ได้กำไรมาเยอะละพอละอืมทุกวันนี้พวกพี่ๆพวกนั้นนะกลุ่มนั้นนะยังขอเช่าผมอยู่นะขอเช่าผมนะแต่ผมบอกผมไม่เอาละเห็นไหม ท่านเห็นไหมเนี่ยมันขาโต๊ะเลยเห็นไหม เห็นไหม ตัดนะแล้วก็สะกิดแงะออกเห็นไหม เห็นไหม เป็นขาโต๊ะเลย เผาปุ๊บเห็นไหมสะกิดพอสะกิดปุ๊บเนี่ยตรงไหนที่แน่นกว่าเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะหดตรงไหนพอเวลาเผานะตรงไหนที่แห้งกว่าก็จะเห็นไหมเขาก็จะหดไปให้เห็นรูป เขาจะหดให้เห็นรูปเห็นไหมเป็นขาโต๊ะเห็นไหม ขาโต๊ะหรือขาเก้าอี้เห็นไหมเป็นมุมเลยไหม เนี่ย ดูแค่เนี้ยคนคนไม่มีทุนนะคุณแต่คุณอยากสะสมพระคุณไม่รู้จะเริ่มยังไงคุณดูวิธีการสร้างคุณก็เดินเข้าสนามหาได้แล้ว ไม่ยากหรอกซื้อถูกๆซื้อถูกๆอย่าไปซื้อแพงซื้อแพงให้เซียนใหญ่ๆเบอร์ใหญ่ๆเขาขายกันเราชาวบ้านนะเนาะซื้อถูกๆอ่ะก็ทิ้งท้ายไปแค่นี้นะครับคลิปนี้ หวังว่าที่ผมทำเนี่ยจะเป็นความรู้กับพี่ๆเพื่อนๆนักสะสมรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะ ผมก็จะตัดวงจรหลายๆอย่างออกไปนะ เพื่อให้ท่านได้หาพระกันได้ง่ายขึ้นดูหน้าตาดิดูเม็ดตาดิดูคิ้วดิ เก๊ยังไงเนี่ย เฮ้บอกหน่อยสิ โอ้โหเนี่ยเชื่อไหม เนี่ยเออผมลืมบอกเนี่ยหน้าเนี้ยนะ ที่เขาเล่นกันเป็นหลังโต๊ะกังอ่ะแล้วก็หลังจานแล้วแต่จะจานอังจานอะไรสักแล้วแต่เชื่อไหมผมซื้อมาสองหมื่นเพราะผมชอบในพระของท่าน แต่ตอนหลังเนี่ยผมผมต้องใช้เงินเชื่อไหมผมขายได้หมื่นสี่ ซื้อสองหมื่นขายหมื่นสี่ คุณคิดว่าผมจะเก็บพระแพงๆอีกไหมอ่ะผมเล่นพระอย่างนี้ดีกว่าองค์เนี้ยแปดร้อย องค์เนี้ยแปดร้อย เพื่อนฝูงรู้จักผมนะมาแบ่งเนี่ยบวกสองร้อยสามร้อยผมก็ให้แล้ว ผมไม่ได้ถือว่าขายเพราะพระไม่ดีผมขายทิ้งนะ แบ่งกันนะแบ่งได้คุณเล่นเล่นเท่าที่ชอบอะคุณคุณชอบคุณก็เอาแต่ผมทำคลิปเนี่ยไม่ได้ออกมาขายของนะผมบอกก่อนผมไม่ได้ออกมาขายของนะผมพูดให้ฟังเปรียบเปรยว่าประมาณนี้ โอเคไหมโอเคนะ ขอบคุณมากนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่ทนฟังน้ำเสียงผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมรอพระผมมาก่อน ผมรอมาก่อนผมได้ฤาษีมาอีกตัวหนึ่งอีกตนหนึ่งฤาษีมาอีกตนหนึ่งเขาเช็คในกลุ่มวัดกลางบางแก้วเขาเงียบกันผมก็สวนเลยพี่เขาก็บอกว่าเนี่ยดูเก่า ต่อกันมาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอวันนี้น่าจะมาถึง ส่วนเหรียญเจ้าสัวอีกเหรียญนึงอะเหรียญหล่อยังมาไม่ถึงนะมาจากลำปางอะ มาจากลำปางผมก็กำลังดูอยู่นี่ผมกำลังจะปิดเจ้าสัวเม็ดเนื้อเนื้อยาอีกองค์นึง อืมกำลังคุยราคากันอยู่แพงไปผมก็ไม่ไหวอะคุณเช่าทุกวันทุกวันผมก็ซื้อทุกวันนะนะวันละพันสองพันสามพันห้าพันซื้อไม่ถึงหมื่นหรอกวันวันนึงอะแต่ก็ซื้อทุกวันอะ อืมแล้วก็มีเจ้าสัวเนื้อเอ่อเจ้าสัวหล่ออีกองค์หนึ่งผมชอบนะผมว่าดูแปลกดี แปลกดีแปลกแปลกในความเก่านะ แต่ยังไม่รู้จะจบกันได้หรือเปล่าผมขอดูภาพสดผมขอดูภาพสดเขาไม่ยอมให้ดู เอ้ยเขายังไม่ใช่ไม่ให้ดูเขายังไม่ตอบผมเดี๋ยวรอเขาตอบก่อนแล้วเดี๋ยวผมได้ปุ๊บผมจะมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับในหน้าที่การงานนะในชีวิตประจำวันนะเดินไปไหนก็ได้เงินเดินไปไหนก็ได้ทองเอาแค่นั้นพอไม่ต้องอะไรหรอกขอแล้วก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะ เออมื้อนี้ก็หาอะไรทานกันด้วยครับจะเที่ยงแล้วโอเคนะครับสวัสดีครับ